สวัสดีค่ะพบกับช่องสุขกับการปลูก Channel นะคะ คลิปนี้พี่หนิงก็จะชวนเพื่อนๆมาชมต้นส้มจี๊ดนะคะ ใบด่างสีสวยงามมากเลยนะคะ เป็นพันธุ์อีกพันธุ์นึงนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นใบด่าง ตอนนี้กำลังนิยมปลูกกันมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ การเลี้ยงดูก็ง่ายๆ และก็เป็นต้นไม้มงคลด้วยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะผลของเขาก็ยังเป็นสีด่างๆแบบนี้นะคะ ผลก็มีรสชาติออกเปรี้ยวเลยค่ะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ เพื่อนสามารถปลูกในกระถางเล็กๆ หรือกระถางใหญ่ๆได้เลยนะคะสำหรับการปลูกส้มจี๊ดนะคะ การขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆสามารถนำชิงกิ่งนะคะ กิ่งของเขาไปปักชำได้เลยค่ะค่ะคลิปนี้นะคะพี่หนิงก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมต้นส้มจี๊ดใบด่างนะคะ ต้นไม้อีกหนึ่งต้นนะคะ ที่นิยมปลูกและเป็นไม้มงคลค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นนกน้อยนำโชคนะคะ ช่วงนี้มีเริ่มออกเมล็ดแล้วนะคะ นี่ผสมเกสรนะคะ นี่เลยค่ะคลิปนี้นะคะพี่หนิงก็พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้มงคลกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ